D เดินหน้า R ถอยหลัง
D เดินหน้า R ถอยหลัง นึกว่า R เดินหน้า D ถอยหลัง
หา จะมาเถียงอยู่
อยากมาเย็นอี้ล้ำเหลือบ่ะ
ถอยหลังอะหยังอ้อ
P
ฮะ P จอด โอ้ย ถามกำ
เออ
เดินหน้าอะหยัง
R
ฮะ R มันถอย มันบ่ถูกสักเตื้อ
โอ้ ก็มันไปได้ ก็คนมันใหม่อยู่ อย่าหื้อเยียะหยังได้อะ มันต้องใจ๋เย็นๆ กั๋นในก๋านสอนกั๋นน่ะ
ก็สู
มาใจ๊อารมณ์เยียะหยังล่ะ
ใผใค่ใจ๊อารมณ์ก็สูงแล้วอู้บ่ฮู้เรื่องอะ
ก็คนมันบ่ฮู้
อันดับแรกจับพวงมาลัย
จับพวงมาลัยก่อน
นิ่งๆ จับพวงมาลัยนิ่งๆ ใจ๋ล่าก็ต้องนิ่งๆ โดย แล้วก็มือล่าเนี่ยต้องมากำกั๋นเกียร์
เออ บ่ใจ้
โอ้ พี่ กันเกียร์ โอ้ย อันนั้นกันเกียร์ พี่เขย D เดินหน้า R ถอยหลัง
เกียร์ D เดินหน้า R ถอยหลัง
เออ เอี้ย โอเค ล่าความจ๋ำมันดีอะ
D เดินหน้า R ถอยหลัง